สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันซึ่งเป็นสถานีรถไฟในเส้นทางรถไฟสายใต้นอกจากนั้นก็ยังเป็นสถานีที่ใช้สำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงในเส้นทางบางซื่อตลิ่งชัน ถือได้ว่าเป็นสถานีที่ใช้ร่วมกันนะใน2ระบบ ก็ตามคำขอของ FC นะจริงๆเขาก็ขอมานานแล้วนะครับผมให้ผม มาถ่ายบรรยากาศที่สถานีชุมทางตลิ่งชันแห่งนี้ แล้วก็พอดีวันนี้เพิ่งมีโอกาสว่างนะก็เลยมาจัดให้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศต่างๆในสถานีกันนะครับ สำหรับที่ตั้งของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันเนี่ยก็อยู่ที่แขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าอาคารสถานีนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาถึงในอาคารสถานีทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นห้องขายตั๋วของรถไฟทางไกลนะ และเมื่อเราผ่านห้องขายตั๋วเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นบริเวณโถงของอาคารสถานีซึ่งก็เป็นโถงที่ ดูกว้างใหญ่นะครับผม มีที่นั่งรอเนี่ยเยอะพอสมควร อันนี้นะครับบรรยากาศกว้างมากแล้วก็มีการประดับตกแต่งด้วยต้นไม้ด้วยมุมถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆนะครับผมเนี่ยมีป้ายเวลคัม ในส่วนของทางด้านขวาด้านหน้าของเราเนี่ยจะมีตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติของรถไฟฟ้าสายสีแดง เนี่ยก็มีประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ5ตู้ บรรยากาศนะครับด้านในอาคารสถานี มีจอแสดงสถานะของขบวนรถไฟสายใต้นะ อันนี้ก็เป็นตารางรถไฟนะที่สถานีชุมทางตลิ่งชันสำหรับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรถเที่ยวขึ้นก็คือรถเที่ยวที่ออกจากกรุงเทพแล้วก็ธนบุรีไปในเส้นทางต่างๆนี่นะครับก็ให้ดูตารางเวลากันเผื่อใครต้องการจะเดินทางมาที่แห่งนี้ หรือว่าจะขึ้นรถจากที่นี่ ไปที่ต่างๆสำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นรถเที่ยวล่องก็คือรถเที่ยวที่เข้าธนบุรีหรือเข้ากรุงเทพ บริเวณที่นั่งนะครับก็มีการตกแต่งอย่างสวยงามนะทั้งโต๊ะแล้วก็มีร่ม มีดอกไม้นี่นะครับประดับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับในเส้นทางตลิ่งชันเนี่ยก็จะมีไม่กี่สถานีนะมีสถานีต้นทางเนี่ยที่ ตลิ่งชันนะครับผมก็แล้วก็บางบำรุบางซ่อนแล้วก็จะไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร มีตารางของรถไฟฟ้าสายสีแดงที่ออกจากตลิ่งชันนะ นี่นะครับก็มีบอกไว้ ตั้งแต่ตี 5นะจนถึง5 ทุ่ม ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าที่ไปบริเวณชานชาลารถไฟฟ้าก็เอาเหรียญแตะแล้วก็เข้าได้เลยนะครับผมชานชาลารถไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ทางด้านตรงข้ามของรถไฟทางไกลก็คือทางด้านหน้านี้นะ สำหรับทางด้านนี้ด้านซ้ายก็จะมีเก้าอี้ที่นั่งพักคอยแล้วด้านหลังก็จะเป็นห้องประชาสัมพันธ์ ทางด้านนี้ก็จะมีประตูเข้าออกอีกทางหนึ่งนะทางที่เราเริ่มคลิป สำหรับถ้าจะไปชานชาลารถไฟฟ้าเนี่ยเอาเหรียญแตะแล้วก็ลงบริเวณทางด้านใต้ดินนะจะมีทางลงอยู่ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้ชมในส่วนของด้านในโถงอาคารสถานีซึ่งเป็นที่พักคอยของรถไฟฟ้าสายสีแดงสำหรับใครที่ต้องการจะไปรถไฟทางไกลเนี่ยก็ซื้อตั๋วจากห้องจำหน่ายตั๋วที่เราดูกันในคลิปนะแล้วก็ทางด้านหน้าประตูเนี่ยจะมีป้ายบอกชานชาลารถไฟทางไกล เลี้ยวขวาไปทางด้านนี้นะ นี่นะครับเราเข้ามาทางด้านนี้ก็จะมีที่พักคอยในส่วนของรถไฟทางไกล สายใต้ นี่นะครับผม ก็มีแบ่งเป็นโซนๆอย่างชัดเจนนะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่นะครับก็ให้ดูนะบรรยากาศ ด้านในนะสถานีชุมทางตลิ่งชัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชานชาลานะซึ่งชานชาลาที่1กับชานชาลาที่2จะเป็นชานชาลาสำหรับรถไฟทางไกลส่วนทางด้านฝั่งนู้นนะก็จะเป็นในส่วนของสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงซึ่งตอนนี้เราก็เห็นรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยจอดอยู่1ขบวนเตรียมมุ่งหน้าเข้าบางซื่อ นี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสถานีที่มีความใหญ่แล้วก็เป็นสถานีร่วมระหว่างรถไฟทางไกลกับรถไฟฟ้า ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงก็กำลังออกนะครับ เนี่ยก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หรือสถานีกลางบางซื่อที่พวกเรารู้จักกัน มีรถไฟมาพอดีนะครับผม ทำขบวนด้วย GA 4540 นะเป็นขบวนพิเศษสินค้า 985 กรุงเทพสุไหงโกลก เข้ามาในชานชาลาที่ 1 นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้ายสถานีนะ สำหรับทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่แยกไป2เส้นทางเส้นทางที่ตรงไปก็จะไปสถานีรถไฟธนบุรี ส่วนเส้นทางที่เลี้ยวซ้ายก็จะไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรกับสถานีกรุงเทพหัวลำโพง สำหรับชุมทางตลิ่งชันก็เป็นสถานีที่แยกไป2เส้นทางนะ สำหรับด้านหน้าของสถานีเนี่ยก็จะมีอาคารสถานีเก่าซึ่งเป็นอาคารสถานีที่ทำจากไม้ก็ได้มีการเก็บอนุรักษ์ไว้นะปัจจุบันเนี่ยมีการดัดแปลงเป็นร้านกาแฟถือได้ว่ามีความสวยงามแล้วก็คลาสสิกเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของอาคารสถานีเก่านะชื่อร้านกาแฟ King Coffee นะผม ร้านนะครับก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นเพื่อนๆท่านใดที่มาแถวตลิ่งชันนะครับก็เรียนเชิญมาแวะดื่มกาแฟกันได้ สำหรับทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันเส้นทางรถไฟสายใต้ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆและโดยเฉพาะคนที่ขอมานะถ้าขอมาเนี่ยผมมีเวลาว่างผมจัดให้เสมอเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าผมจะลืมนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจากสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับ สวัสดีครับ